เอาละครับท่านผู้ชมครับทำเอาแฟนคลับนั้นต้องอึ้งแล้วก็ช็อกไปตามๆกันครับกับนักแสดงหนุ่มชื่อดังนะฮะในอดีตเขาเป็นนักแสดงที่ต้องบอกว่ามีฝีมือแล้วก็เป็นพระเอกด้วยนั่นก็คือคุณต้นจักริดครับหลังจากที่เขานั้น จากไม่กี่เดือนที่ผ่านมาผมก็จะเห็นเขานั้นนะครับไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปเกี่ยวกับร้านอาหารของเขาก็ได้เปิดร้านอาหารของเขานะฮะอยู่ๆนั้นครับก็ออกมาไลฟ์สดนะฮะอยู่ในสภาพของอาการของผู้ป่วยนะฮะซึ่งคุณต้นจักริดเนี่ยนะครับ ก็มึนงงเหมือนกันอยู่ๆนั้นก็เกิดอาการทรุดตัวลง นะฮะทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็ดูแลร่างกายแล้วก็ออกกำลังกายมาตลอดเวลาคลิปนี้ต้องบอกให้ท่านผู้ชมนั้นชมแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีนะฮะเพราะว่าคุณต้นจักริดนั้นออกมา แนะนำในสิ่งที่ว่าอาการที่มันฟ้องแล้วก็มันเตือนเนี่ยมันมีอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันก่อน
ใช่ ถุงน้ำดีอักเสบ <laughs> ผ่าไม่ผ่า แบบเปิดหน้าท้องเลยฮะเพราะว่าเงื่อนไขเกี่ยวกับการส่องกล้องไม่สามารถทำได้เนื่องจากความพัง ของ ถุงน้ำดีที่ไม่สามารถจบได้ด้วยการผ่าตัดแบบส่องกล้อง เลยต้องดึงกล้องออกมาแผลใหญ่มากเลยใช่ไหม ดูป่ะอยากดูป่ะให้ดูสักครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งพอไม่ต้องเยอะ ยาวอย่างงี้ ฮะ ลุงรักษาขอบคุณนะครับ คนละส่วนปัญหากันครับขอยูสมายสวัสดีครับ คุณ วานิดาสวัสดีนะครับ คุณเยสเซอร์สวัสดีนะครับ ผมเป็นคนละกรณีกับกรรชัยฮะคุณหนึ่งสวัสดีนะฮะ เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเล่าให้ฟัง ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ยูสมายขอบคุณสำหรับของขวัญนะ ขอบคุณสำหรับขอเจ้าขอใจนะครับขออนุญาตนะครับขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะครับขอบคุณนะครับ คุณแพตตี้สวัสดีนะครับครับพักผ่อนเยอะๆครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะฮะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันต่อพรุ่งนี้มาเยี่ยมต้นกันนะ <laughs> ขอบคุณมากเลย พี่ต้นทำอะไรนะฮะ คุณแพรรี่สวัสดีครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ คุณกิตติเดชสวัสดีนะฮะ ขอบคุณสำหรับของขวัญของเยี่ยมนะครับ ขอบคุณนะครับ เนาะเนาะโอ้ยขอบคุณฮะ โอ้ย บางจังหวะที่ มันต้องใช้กล้ามเนื้อไปกล้ามเนื้อหน้าท้อง คนที่คุณเอ๋ขอบคุณครับคุณอุ้มขอบคุณสำหรับกุหลาบครับ คุณนุ่มนิ่มขอบคุณฮะใบเฟิร์นขอบคุณครับโดมขอบคุณนะครับ คุณสหรัฐขอบคุณฮะผ่าตัดถุงน้ำดีครับ เอาถุงเรียกเสพโอ้ย คุณส้มขอบคุณสำหรับของขวัญครับ TikTok ใบหยกขอบคุณครับ ขอบคุณครับ มันในนี่มันบางที มันบางจังหวะมันจะ ปี๊ดขึ้นมาเลยเงี้ยฮะ พังได้ ปวดได้โอยได้เลย โอยได้เลยคุณตุ๊กตุ๊กสวัสดีนะฮะคุณมอลลี่สวัสดีนะฮะ คุณอภิญญาสวัสดีนะฮะ หนูก็เป็นตับอ่อน เฮ้ยนุ่มนิ่ม อันนี้หมอใกล้ชิดใช่ไหม อันนี้หาหมอใกล้ชิดใช่ไหม เฮ้ยไม่ ต้องหาหมอใกล้ชิด ถุงน้ำดีเนี่ยต้นว่าหนังบู ปวดปวดโอ๊ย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 ผ่าตัดเลิก ไม่มีถุงน้ำดีในร่างกายเนี่ยไม่เป็นไร แต่ผมชอบเปรียบว่า เกี่ยวกับตับเนี่ยคือหนังชีวิต มันไม่จบง่ายๆและร่างกายเราไม่มีตับไม่ได้ โอ้ คุณเล็กสวัสดีเพราะฉะนั้นในกรณีแบบนี้ ต้องไม่ได้ ต้องหาหมอใกล้ชิดว้าว มีแสงธรรมนำชีวิตด้วยแต่ตุ่มดีทิ้งแล้วนุ่มนิ่มใช่ครับ ต้องดูแลตับดีใช่ครับ คุณโอครับใช่ครับ คุณอิ๋วสวัสดีนะฮะคุณหนึ่งสวัสดีป้าเจี๊ยบสวัสดีนะฮะป้าเจี๊ยบป้ายา คุณพลอยสีแดงสวัสดีนะฮะ พี่อ๋อยสวัสดีนะฮะ อ๋อใช่ฮะ คุณแบ็คเบิร์นเกิดจากอะไรครับพี่ต้น ถุงน้ำดีอักเสบมันเกิดจากนิ่ว นิ่วถุงน้ำดีเกิดจากอะไรนิ่วถุงน้ำดีมันก็เกิดจาก ความผิด บางอย่างในคอเลสเตอรอล ในร่างกายเราในเลือดเราบางอย่างเช่นลูบิลานินอะไรเงี้ยมันจะ 3-4 ตัวซึ่ง มันเป็นความปกติที่มารวมกันจนกระทั่งมันเกิดเป็นก้อน รวมกันเล็กบ้างใหญ่บ้าง ฮะ ถ้า มันไม่สำแดงเดช ไม่สร้างความพังให้กับเราไม่เป็นไร แต่ถ้ามันสร้างความพังให้กับเรา จุดจบก็จะเป็นแบบต้นครับ ประมาณนี้ฮะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะของเยี่ยมของเยี่ยมคุณไตเติ้ลสวัสดีนะฮะคุณยนภัสสวัสดีนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่เนาะ พี่เจมส์ขอบคุณฮะ คุณเกมขอบคุณสำหรับโอกาส อะไรวะ อยากจะตอบโอกาสหายมีมากไหมพี่อ๋อคุณกะเพรา คือเมื่อเป็นนิ่วในถุงน้ำดีแล้ว ให้ยาฆ่าเชื้อจนความอักเสบ หายไม่ปวดแล้ว คุณหมอพูดว่าโอกาสจะเกิดซ้ำอีก 30% ถ้ายังเอาไว้ แต่ถ้าไม่เอาถุงน้ำดีไว้แบบผมแล้ว ชาตินี้ไม่ต้องเจอกันอีก เพราะ เอาถุงดีออกไปแล้ว ฮะเป็นประมาณแบบนี้ อ๋อ แต่ถ้ายังเอาไว้อยู่เดี๋ยวก็เป็นอีก เนี่ยผมไม่ได้เล่าให้ฟังรู้ป่ะว่าจริงๆก่อนหน้าจะมาเช็คอินเนี่ยมันเกิดเรื่องอะไรบ้างที่แบบ โอ้โหเป็นประสบการณ์ตรงในชีวิตที่แบบขนาดนี้เลยเหรอวะ เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เล่าให้ฟัง พรุ่งนี้เล่าให้ฟัง เนาะขอบคุณทุกท่านนะครับขอจะเข้าใจพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับราตรีสวัสดิ์ทุกขอสุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ เจอกันนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญครับชามขอบคุณครับนุ่มนิ่มขอบคุณเขาจะเข้าใจครับ <laughs> คุณทิสขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับคุณชนะผมสำหรับดอกกุหลาบครับ โอ้โดนัทก็ดีอยากได้ด้วยนุ่มนิ่มเองขอบคุณนะครับ หมูกี้ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบครับ ใจส้ม เดี๋ยวขอบคุณครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า พรุ่งนี้ขอเป็นพรุ่งนี้ว่า มันเกิดอะไรบ้าง ซึ่งแบบ ขนาดนี้เลยเหรอวะ จริง เฮ้ยมันไม่น่าเชื่อแล้ว คือ หมอยังไม่รู้ว่าเฮ้ยมันนี่มันคืออะไรวะ มันคืออะไรวะ จริงๆเลยเชียว เยอะแยะตะแปะไก่ สวัสดีทุกคนนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับ
หลังชมครับผมนะครับขอบคุณคลิปนี้จากคุณต้นจักริดครับผมแล้วก็ขอให้คุณต้นจักริดนั้นนะครับ หายโดยเร็ววันนะครับสิ่งนี้ต้องบอกว่าผมคนหนึ่งก็เป็นแฟนคลับคนหนึ่งนะครับที่ติดตามผลงานของคุณต้นจักริดมาตลอดเวลานะเรื่องราวของต้องบอกว่า โรคภัยไข้เจ็บนะโรคภัยไข้เจ็บเราก็ไม่อยากให้มันเป็นแหละครับนะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะต้องบอกว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์มันโชค มันต่อไปนี้ต้องอยู่ที่ว่า ดวงใครดวงมันนะดวงใครดวงมัน นะเราหนีโรคเรื่องราวของโรคภัยไข้เจ็บไม่ได้จากเมื่อก่อนเราเป็นเด็กนะครับเราเป็นเด็กเราวิ่งเล่นทั้งวันตากแดดตากลมตากฝน นะครับตกต้นไม้ก็ยังไม่เจ็บมันยังไม่อะไรเลยครับนะเพราะน้ำหนักเราเบา นะบางคนซวยไปก็แขนขาหักมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่เด็กนะครับแป๊บเดียวก็หายนะ แต่พอเรื่องราวของการที่ว่าพอเราเริ่มอายุ30ขึ้นไปเนี่ยนะอายุเริ่ม30ขึ้นไปทุกอย่างนะร่างกายมันเริ่มถดถอยลง นะครับความสามารถทุกอย่างมันเริ่มแย่ลงนะใครที่ สภาพร่างกายที่อ่อนแอหรือใช้ร่างกายที่มากจนเกินไปนะครับมันก็สะสมสะสมทุกวันทุกวันตรงนี้เราเข้าใจมันก็ขึ้นอยู่ที่การดูแลร่างกายก็จริงครับแต่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ครับเกิดมาก็ต้องกินต้องเที่ยวต้อง ทำงานนะฮะคนไม่มีเงินก็ต้องใช้แรงงาน นะครับใช้แรงของเรานั้นนะครับเพื่อที่จะ พยุงตัวเองให้อยู่รอดไปในแต่ละปีให้ได้แต่ละวันให้ได้เพื่อหาเงินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเลี้ยงครอบครัว นะครับตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ บุญภาวาสนานะต้องบอกว่าอยู่ที่กับบุญภาวาสนาที่ มันจะเกิดขึ้นกับเรา นะเราไม่อยากต้องการที่จะเป็นโรคภัยไข้เจ็บหรอกครับแต่ทำยังไงได้ครับในเมื่อถ้ามันเกิดขึ้นมาจริง แต่อย่างผมอย่างกันฮะทุกวันนี้เมื่อก่อนเราก็ไม่คิดว่า จะเกิดเรื่องราวของสายตานะหรือจะเกิดเรื่องราวของนะฮะอาการอ่อนเพลียหรืออะไรต่างๆกันานะเมื่อก่อนแข็งแรงเป็นอย่างมากกินเหล้าข้ามวันข้ามคืนนะครับทำงานไหว นะแต่พอเริ่มเข้า40เนี่ย อาการเราเริ่มรู้ตัวครับว่าพอเรา40เนี่ย มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ มันสู้ในวัยของวัยรุ่นไม่ได้จริงๆนะฮะวัยรุ่นเนี่ยโอ้โหกินเหล้าเพียวๆกินดื่มนะข้ามวันข้ามคืนได้นะครับยังไปทำงานยังขับรถไหว แต่สมัยนี้พอ40แล้วต้องบอกว่าโอ้โหมีเรื่องราวของ การนอนน้อยก็ไม่ได้ นะฮะนอนน้อยก็รู้สึกแย่ทำงานไม่ไหวจากที่เราบอกว่าเราเคยไหว นะฮะดื่มเยอะๆดื่มมากไปอีกวันนึงก็นอนทั้งวันครับไปไหนไม่ได้ นะครับเรื่องราวสายตาอีกกลางคืนเนี่ยทำงานไม่ได้เลยเมื่อก่อนผมทำงานกลางคืนได้นะครับทำงานอยู่หน้าคอมหรืออะไรต่างๆนานาแต่พอตกตอนเย็นปั๊บเนี่ยมันทำไม่ได้นะสายตามันเริ่มพร่ามัวแล้วก็เริ่มเวียนหัวแล้ว นี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นดังนั้นครับก็เป็นกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ สิ่งที่ดูแลตัวเองนั่นก็คือดูแลร่างกายนะครับนะ แล้วก็ขออย่าให้มันมีอะไรเกิดขึ้นนะฮะขอให้ปีใหม่นี้ปี 2569 นี้ขอมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมีแต่อะไรที่มันก้าวหน้าก้าวหน้า ให้ท่านผู้ชมได้ร่ำรวยกันครับ